สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะมาเทียบเด่นบนนะคะชนเด่นบนเนาะก่อนจะมาดูสูตรนะคะ ก็มาดูเทียบชนนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณอาจมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel นะคะ มาดูสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้ มันเป็นสูตรเด่นบนสูตรเก่านะคะ ที่แอดเทียบให้ชนให้ดูแล้วนะคะ ลองมาดูงวดนี้เนาะงวดแรกนะคะ ที่ออก797นะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว12งวดนะคะ ยังไม่ผิดเลย งวดแรกชน6กับ8ไม่มานะคะ มา7มาอย่างละสูตรนะคะ เห็นไหม มา7กับ9นะคะ ผิดเนาะเนี่ยมาหลัก10กับหลักหน่วยนะคะ อ้าวมาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2สูตรแรกได้4 5 6สูตรที่2ได้3 3 5 6นะคะชนกันที่5กับ6นะคะ5กับ6ก็มาเลข6เนาะ สูตรนี้เข้าหลักหน่วยด้วยนะคะแอดจะเน้นแค่10กับหน่วยนะคะ มาดูสูตรที่2นะคะ มาดูงวดที่3นะคะงวดที่3สูตรแรกได้901สูตรที่2ได้6 8 9ชนกันที่9ตัวเดียวนะคะ9ก็มาเนาะมาเลข9นะคะ เข้าที่หลัก10นะคะงวดนี้ เอามาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4ได้ สูตรแรกนะคะได้6 7 8สูตรที่2ได้5 3 5 6ชนกันที่เลข6นะคะ สูตรนี้เข้าหลักร้อยนะคะ มีหลุดมาหลักร้อยสุงวดหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นเลข6นะคะ ส่วนหลักหน่วยเป็นเลข3นะคะก็เข้า หลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะหลุดนะคะจาก10มา3งวดติดก็มาหลักหน่วย มาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5สูตรที่1ได้5 6 8ขอโทษนะคะช่วงนี้แอดเบอร์ได้สูตรที่1ได้6 7 8สูตรที่2ได้4 2 4 5นะคะ2 4 5ชนสูตรนี้ไม่ชนนะคะเข้าอย่างละตัวเนาะ สูตรนี้เข้า เลข2หลัก10นะคะสูตรนี้เข้า หลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6ได้6 7 8สูตรแรกนะคะสูตรที่2ได้8 0 1ชนกันที่เลข8เนาะ ก็เข้านะคะงวดนี้ สูตรนี้เข้าที่หลัก10กับหลักหน่วยสูตรนี้เข้าหลัก10อย่างเดียวนะคะ สูตรนี้ก็คือสูตรที่แอดจับ2ตัวให้คลิปแรกนะคะสูตรนี้ที่แอดชอบใช้ ปกติแอดก็ใช้หลัก10หลักหน่วยให้มันตรงหลักนะคะแต่ว่าช่วง 2-3 งวดนี้มามัน สูตรหลักนะคะหลัก10มันหลุดแล้วก็หลักหน่วยมันก็หลุดแอดก็เลยใช้สูตรนี้เอา มาดูงวดที่7นะคะงวดที่7สูตรแรกได้5 6 7สูตรที่2ได้9 1 2งวดนี้ไม่ชนนะคะ เข้าที่สูตรนี้เข้าหลักร้อย สูตรนี้เข้าหลัก10นะคะออก5 9 8เนาะ มาดูงวด ที่8นะคะ งวดที่8ได้0 1 2สูตรแรกนะคะสูตรที่2ได้9 1 2ชนที่1กับ2นะคะ1กับ2เนาะเข้าที่เลข1นะคะ มาดูงวดที่9นะคะ งวดที่9เข้า901สูตรที่1นะคะสูตรที่2ได้790นะคะชนที่9กับ0มาทั้ง2ตัวเลยนะคะงวดนี้ เข้าที่เลข9กับเลข0เนาะ ออก690นะคะงวดนี้ เข้าหลัก10หลักหน่วย มาดูงวดที่10นะคะงวดที่10ได้1 2 3กับ3 5 6ชนที่เลข3ตัวเดียวนะคะ สูตรนี้เข้าเนาะเข้าเลข3สูตรนี้เข้าเลข3หลักหน่วยกับหลักร้อยเลข5นะคะก็เข้า593เนาะ มาดูงวดที่11นะคะสูตรแรกได้2 3 4สูตรที่2ได้801สูตรนี้ไม่ชนนะคะเข้าอย่างละตัวสูตรนี้เข้าหลักหน่วยสูตรนี้เข้าหลัก10นะคะ มาดูงวดที่12นะคะ งวดที่12ชนกัน9กับ0นะคะ ชนที่9กับ0เนาะ สูตรแรกได้890สูตรที่2ได้790นะคะ เข้าที่เลข0หลัก10นะคะ ออก503มาดูงวดนี้นะคะงวดนี้ชนกันที่6กับ7นะคะ6กับ7ก็รอผลเนาะเพราะว่างวด ยังไม่ออกนะคะ แต่มันก็มีโอกาสหลุดได้นะคะเพราะว่า6กับ7ไม่มานะคะ มาแค่4มาแค่ อะไร6กับ8ไม่มานะคะมาอย่างละตัว7กับ9นะคะเพราะฉะนั้นแอดจะให้ก่อนเลยนะคะ4 8 8 4ทำไมแอดถึงให้8 4 4 8นะคะมาดูแต้มนะคะแต้มแอดบอกไปแล้วเนาะแต้มมันจะได้ เดี๋ยวแอดขอย่อนิดนึงนะคะ เห็นอยู่แล้วเนาะ แต้มมันจะได้0 1 2 3เข้านะคะ4 8 8 4ทีนี้มาดู6มั่งนะคะ6 6อะไรได้0ก็6 4 4 6 6อะไรได้1ก็6 5 5 6 6อะไรได้2ก็6 6นะคะ6อะไรได้3ก็6 7แล้วก็7 6ต่อไปดูเลข7นะคะ7อะไรได้0ก็7 3 3 7 7อะไรได้1ก็7 4 4 7นะคะ7อะไรได้2ก็7 5 5 7 7อะไรได้3มาแล้วนะคะชุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มันก็จะเหลือแค่6 6บวกกับอีก12 14ชุดนะคะ14ชุดทีนี้เราจะตัดยังไง แอดไม่ขอตัดนะคะแต่แอดชนได้ ตัวเด่นสูตรเก่าของแอดมันจะชนได้ที่3กับ4เพราะฉะนั้นแอดก็จะขีดเส้นใต้ให้นะคะเอาเลือกเอาเนาะ สูตรนี้นะคะ มันชนได้ที่3กับ4งวดที่แล้วแอดชนได้ที่9กับ0แต่แอดเลือกแค่9นะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะให้ทั้ง2ตัวที่มันชนได้3กับ4นะคะ10หน่วยมันมาแน่นอน ส่วนหลักร้อยมันไม่มีนะในเลขตัวนี้นะคะหลักร้อยเดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะให้นะคะแล้วก็พร้อมจับแต้ม3ตัวบนให้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่า แอด ไม่ได้ชนนะ5เลข5แอดไม่มีนะคะ แอดไม่จับดีกว่าแต่ถ้าใครชอบเลข5ก็จับไปนะคะ แต่มันชนอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ6 7 7 6 มันมีสูตร มันมี2สูตร ชนที่6 7 7 6ก็สูตรนี้ แล้วก็มีสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งของแอดด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งชนที่3กับ4แต่ชนที่6กับ7เยอะที่สุด แอดก็เลยเอาสูตรนี้มาให้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวแอดย่อให้เป็นเล็กๆนะคะ จะได้มองชัดๆเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ